ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ครับ โอ้โห วันนี้นะครับ อากาศก็ร้อนเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันพระเป็นวันสมณะนะ เพื่อนๆนะ พี่ๆนะ น้องๆนะ ทำบุญใส่บาตร ทรัพย์ของข้าพเจ้าจะมาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้ครบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เทอญ สาธุดังๆ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ท่องไว้เถอะครับ รับรองว่าคาถาของผมเนี่ย นะ ตายไปก็ติดตัวเราไปตลอดนะ เกิดชาติหน้าภพใด นะถึงแล้วปุ๊บปั๊บเสียชีวิตลงไป อ้าว เดี๋ยวปะทูก็ถามว่า เอ้ย อยู่ในโลกมนุษย์ทำอะไรบ้างวะ ทุกวันลองเปิดบัญชีดูโอก็ทำบุญตักบาตรนะกรวดน้ำแผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวร ดูแลบรรพบุรุษดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลผู้มีพระคุณนะ เอาใจใส่พระศาสนาเนี่ยมันก็เป็น สิริมงคลนะมีเสน่ห์ ยมทูตก็เออไป เอามันไป เกิดที่ดีๆนะ ไปสวรรค์ หรือไปอยู่ชั้นพรหมก็ได้ คนเราทำดีนะ ก็ยังไม่สายนะ เหมือนองคุลิมานเนี่ยนะทำดีมาชั่วคน ทำร้ายมาชั่วคน หลังมาทำดี ก็ดีก็ยังไม่สายนะ เป็นศิษย์ตถาคต อยู่กับองค์สมมาสัมพุทธเจ้า แบบสบายเลย ไม่ต้องไปอะไรกับใคร นะ ก็หายไปหมด พ้นจากภัย พ้นจาก เวรกรรมอะไรไปทั้งนั้นนะครับ เราก็เหมือนกันแหละ หันมาสร้างคุณงามความดีนะ ทุกวันนี้ก็พอสมก็ได้เพื่อนเยอะนะ จากการ ให้เพื่อนทำคุณงามความดี นะ เขาก็เรียกเราพี่สะพานบุญมั่งพี่อะไรบ้างก็ว่ากันไปเถอะนะ ไอ้ผมเนี่ย นะ ทีแรกก็ตั้งใจจะเอาพระมาให้ดูก็แค่ เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัด หลังมาก็มันไม่ได้ซะแล้ว ว่าจะสร้างพุทธจารย์โตร่วมกับเขานะ ไปช่วยเขาสร้าง คุยกับคณะกรรมการเขาก็บอกตอนนี้ทำทำโบสถ์ด้วยนะ อ้าวอ้าวดีสิ ทำสองอย่างเลยทั้งพุทธจารย์โตด้วยโบสถ์ด้วยโบสถ์หลังสุดท้ายซะมั่งเรา พุทธจารย์โตก็องค์สุดท้ายซะมั่ง ปู่ชีวกก็ทำไปแล้วองค์เบลอวัดทวีใหญ่นะ แต่ยังแพ้พุทธจารย์โตนะครับองค์นี้นะ ครับ ก็ร่วมสร้างเขาไปแหละคิดแต่มัน นะ บุญกุศล เราก็ทำแค่ที่เรา ทำไหวนะครับ อ้าวมาชมพระองค์แรก เพื่อนๆเขาก็ทักมาอยากจะดูพระเก่าๆก็นี่ก็เก่าทั้งนั้นแหละครับเออ คงไม่มีเก่าไปมากไปฟะเนี่ย มีเหมือนกันแหละให้เขาไปหมดแล้วมั้ง พระเก่าๆยุคไหนถ้ายุคไหนไม่รู้ ให้ใครใครมาก็ได้ไปใครมาก็ได้ไป หาก็ไม่เจอแล้วเนี่ย ผมให้อย่างเดียว หาจนหลงอ่ะไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วนะเก่าใหม่เยอะแยะไปหมด พระเก่าพระอะไรก็เป็นเก่าทั้งหมดแหละ จะไปเอาเก่าให้แปลกกว่าเขาอะไรมันก็มันไม่ค่อย ก็มีอยู่นะ นะเก็บเอาไว้ใช้มั่งเก็บไว้ อวดก็มั่งนะ ใครก็ไปฟรีๆก็มีเยอะแยะไป คิดอะไรมากนะ พระอาจารย์เชยุคอาจารย์เช ก็ยังพออยู่แต่ก็เก็บไว้นะครับ แบ่งปันไป ชอบเก่าชอบใหม่แล้วไปคิดอะไรมากชอบไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ ถ้าจะให้ไวผมก็นี่แหละ ยุคที่ผมถ่ายทำไปเนี่ยนะ เจอปุ๊บก็จองปั๊บก็ได้ปั๊บนะ จะเอาย้อนกลับไปหลังๆแล้วก็คงไม่ได้ผมยังหาไม่เจอเลยว่าพระผมไปหลงอยู่ไหนมา <laughs> ก็นึกแปลกตีมกันนะบางครั้ง นะครับก็อย่าไปคิดอะไรนะเอาแค่ที่ได้ ครับวันนี้ก็ได้แค่นี้นะ ตาม เอามาให้ชมกันนะครับ อ้าวองค์แรกเขาก็เส้นวาสนาขึ้นเติมผงพิเศษเด็ดแดงสวยงามไปทั้งองค์เลยนะครับ ไม่ต้องเชียร์กันมากไม่ต้องชมกันมาก เอารู้ว่าเก่าก็ใช้ได้นะ ก็ได้มาดีกันแล้วกันนะนะ โฆษณาไปเดี๋ยวก็หาว่าโฆษณาอาดูผงวิเศษขึ้น ตรึมมาทั้งองค์ สวยงามมาทั้งองค์นะครับเออเป็นพระองค์แรก ที่พรสงฆ์ จัดให้ชมกันนะครับแต่ละวัน นะองค์นี้เนื้อเขาเหลืองดีเหมือนกันนะหนูไปทางโน่นดอก ดอกพิกุลแห้งเหลือง สวยครับนะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับอืม เป็นพระสวยๆงามๆนะ ตามท้องเรื่อง ฉบับของพรสงฆ์แหละไม่คิดอะไรนะครับ มีดีให้ชมมากมากมายนี่มดจะเขาจะขึ้นมาอยู่เรื่อยผมก็พยายามปัด ไม่ให้มดมากวนพระนะ ครับ เนี่ย เราเองเราก็ สะสมเอาไว้นะ ตาม ท้องเรื่องของเราแหละครับ เก่าใหม่มันก็อยู่ที่ว่า นะ ให้ได้ไปทางใดก็ได้ไปอย่างนั้นนะชอบไหนก็ได้ องค์ที่สองนะครับสวยงามดีนะไม่นี้ไม่มีเส้นวาสนา นะยุคอยู่ในยุคนี้แหละ สองพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยนะครับ พระเนื้อดีด้วยนะครับพิมพ์ดีด้วยนะครับ นี่โดนเหือขึ้นคอหน่อยนะครับผงพิเศษขึ้นเต็ม วงเลยนะครับชอบใจก็ทักทาย ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก ทำบุญตักบาตรเสร็จขึ้นมาก็ทำอย่างนี้แหละทุกวันไปแหละนะ วันนี้เป็นวันพระตะกรวดน้ำ แผ่เมตตากันใหญ่นะครับ ให้เจ้ากรรมนายเวรให้เจ้าของพระ โดยเฉพาะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ มันก็ คงจะเป็น นะครับสิ่งดีนะครับสำหรับ ในตัวผมนะ ผมมองแล้วก็ นะครับ เอาองค์นี้องค์ไหน อ๋อแมววิ่งมาชนแหมแมวมาชนพระเราจะได้เอ้านี่ สวยดีนะครับ นี่มาชนพระผมนะ แมวมาเล่นกันเลี้ยงไว้หลายตัว ดื้อมั่งสนมั่งนะ ตามเรื่องตามราวของสัตว์ เห็นแล้วก็สงสารนะ เก็บมาเลี้ยง เป็นหนุ่มหมดแล้วสนน่าดูเลย สาวก็มี นะ ทำหมันมั่งอะไรบ้างก็ว่ากันไป เป็นพระสมเด็จเนื้อเหลืองดอกคูณนะ บางท่านก็ได้ไปเยอะนะหลายองค์นะ ขอบคุณพี่สมนึกพี่มณะก็ได้ไปหลายองค์ พี่สมนึกก็ชอบบูชาไปหลายองค์ แต่ยังพี่บวร พี่สมเกียรติเออก็บูชากันไปพี่วุฒิ โอ้เยอะแยะนะไม่รู้จะนึกถึงใครแล้ว พอนึกถึง ทุกคน แต่ก็ไม่เอ่ยชื่อมานะครับขอบคุณมาก ที่มีน้ำใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และแถมยังโอ้โห บูชาพระเช่าพระผมด้วยนะครับ ได้ไปก็ทำบุญ ได้หลายส่วนนะ ตั้งจิตอุทิศไปสนไปนะฮะ องค์ที่สองนะก็สวยดี เอาแมวไปเก็บ ดูข้างหน้าดูก็ดูข้างหลังดิ เนี่ยก็มีอย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่า ผมก็ยังรวบรวมพระเก่าๆ ประมาณอยู่ยี่สิบสามสิบตลับมั้ง พระยุคนู่นนะอาจารย์เช เมื่อคืนนั่งนั่งคัดแล้ว คัดแล้วก็เยอะนะ โอ้โหไม่รู้จะเอาไหนออกมาเลย เขาไม่ค่อยสวยพิมพ์นะ เขาเป็นพิมพ์โบราณเป็นพิมพ์ ช่าง ชาวบ้านนะนะสมเด็จโตแกะมั่งอะไรบ้าง นะลูกศิษย์สมเด็จโตบ้าง แต่ก็เนื้อเขาก็ดีนะ เก่าแห้งดีนะ เนื้อเขาจะแตกต่างกับพระ ชุดวังหน้าเนี่ย แตกกันนิดเดียวแตกต่างกันนิดเดียว แต่ก็ยุคเดียวกันทั้งนั้นนะนะ ดูแล้วก็โอ้โห เนี่ยไม่ต่างกันแบบนี้แหละเนื้อเขาเนี่ยคล้ายๆแบบนี้แหละ <coughs> ไอ พอเริ่มแก่แล้วก็เริ่มไอนะ ขาวแบบนี้แหละนะ มีอยู่คนหนึ่งนะชอบพระเนี่ยเช่าพระก็จะเอาขาวแบบนี้ตลอด สวยแบบนี้ขาวแบบนี้แหละ พี่พรสงฆ์จัดให้ผมทีนะ ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวก็จะเสีย แต่ก็ชอบขาวแบบเนี้ย นะขออภัยนะ มีอยู่คนหนึ่งชอบจริงๆเลย จัดให้ผมหน่อยนะ ผมก็ส่งไปจัดไปนะครับ ขาวหนึกนุ่มก็ชอบ เพราะว่างั้นนะ ขาวดิหนึกนุ่มดีเขาชอบ ผมก็จัดให้เขาไปแหละ เขาก็เช่าไปเยอะอยู่นะ ก็ เป็นคนที่ ชอบพระสมเด็จสไตล์นี้แหละเขายังเล่าให้ผมฟังด้วยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น เล่าไปเป็นประวัติเลยละ อย่างเขารู้จริงนะ ผมก็เลยฟังเขา ทั้งเหตุทั้งผล ครับ ทั้งมวลมันก็คืออาจจะมีความจริงนะ เขาอาจจะเป็นจริงบ้างก็ได้นะ อ่ะข้างหลังมีลายกระหนกด้วยนะ สวยนะครับเนี่ย แปลกนะเนื้ออย่างขนมเปี๊ยะเลย หนึบนุ่มเลย เนี่ย ดูแล้วก็น่า สะสมบูชานะครับ เขาบอกลายดอกบัวตันมั่งลายขนมมั่งอะไรผมไม่ไม่รู้อะแต่รู้ว่าสวยนะครับ หยิบชุดนี้มาให้ชมอีกทีแต่ก็มีหลายองค์นะคนละพิมพ์กัน เนื้อเดียวกันเอา ครับ เส้นวาสนาขึ้นตึบเลยเนื้อแดง อันนี้จัดไปทางเต้าอี้ผงพิเศษขึ้นโปรยเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานใหญ่ สมบูรณ์แบบนะการแกะพระพิมพ์ ชุดนี้นะครับ ใครได้ไปก็ เป็นที่ถูกอกถูกใจก็เอาไปบูชากันนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็ยังให้กำลังใจ กันมาโดยตลอดบางท่านก็นะ คุยกันเนี่ยถูกเรื่องก็ว่ากันไปนะ พระก็มีทั้งเนื้อเขียวนะ เนื้อดำเนื้อแดง เขียวไข่กา เขียวก้านตอง ดำผงใบลานดำผงทูบเนื้อเหลืองนะ โอ้เยอะเลยครับ แดงสบู่เลือด นะก็ทำเยอะนะยุครัชกาล ที่ห้า นะสองพันสี่ร้อยกว่าสมเด็จเป็นประธาน ในส่วนตัวผมก็ได้ไว้หน่อยนึงหลวงพ่อวัดทวีให้ไว้ นะเขาบอกผู้ใหญ่ใจดีมาจากในวัง มาให้เขาไว้ นะ นะ ใจดีในวังเอามาให้นะ ผมก็เก็บเอาไว้ละครับ ด้วยความเสน่หา ชอบอะนะ อยู่ที่เราชอบนะไปคิดอะไรมากถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไป ชอบก็ทักทายมา แบ่งปันกันไปไม่จะคิดอะไรมากนะ อยู่ที่ความชอบถ้าไม่ชอบ มันก็ไม่สวยถ้าชอบมันก็สวย <laughs> จะไปคิดอะไรมากนะ เพื่อนครับพี่ครับน้องครับ ความสวยเท่านั้นอยู่ที่เราชอบเหมือนเราชอบรถ ชอบนาฬิกา ชอบแหวนนะ ชอบบ้านชอบอะไรก็แตกต่างบางคนชอบพระนะ พระองค์นั้นพระอย่างนี้ฉันยังไม่มีฉันก็เก็บสะสมไว้ฉัน ถูกใจนะ จะคิดอะไรมากนะครับมันก็ ความชอบไงก็บอกแล้ว บางคนมีนาฬิกาเป็นสิบสิบเรือนเลยนะ เรือนอะไรผมเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เรือนละสองล้านสามล้านใส่ นะ ก็เหมือนนาฬิกาที่เราใส่นั่นแหละ นะไม่เห็นจะอะไร แต่เขาอาจจะมีค่าทางจิตทางใจนะครับ เหมือนพระที่เราแขวนนี่แหละนะ ชอบเนี่ยองค์ละ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นะก็มีทางค่าทางจิตใจของมนุษย์เรา นะครับอ้าวองค์สุดท้ายนะครับ มีค่าทางจิตใจถ้าเรามีจิตใจดีแขวนพระดี เราชอบเราเหมือนคนที่ชอบรถอ่ะ ขี่รถหรู อ่า มีค่าทางจิตใจเหมือนคนที่ชอบบ้านมีบ้านหรู มีค่าทางจิตใจ ชอบนาฬิกาหรูแหวนเพชรแหวนพลอยอะไรหรูก็มีค่าทางจิตใจทั้งเขา เราก็เหมือนกันนะไปชอบประเภทสะสมพระเครื่อง พระสมเด็จ มีเนื้อทองคำมั่งเนื้อธรรมดามั่งเนื้อนู่นนี่เรามีค่าทางจิตใจก็มีความสุขนะแล้วมีเสน่ห์ในตัวเรา แต่พระในมีพุทธคุณ รถก็ นะมีแต่รถชื่อมันบอกอยู่แล้วนะ เก่าไปก็หมดราคา นะครับนาฬิกาก็เริ่มเก่าก็เริ่มหมดราคา ก็เป็นบางรุ่นที่จะแพงนะที่จะดูแล้ว บ้านก็เหมือนการเก่าก็โทรมไปเรื่อยนะ แต่ที่แน่ๆเลยพระในยิ่งเก่ายิ่งแพงอ่าแปลกกว่าเขานะ เป็นพุทธคุณ ที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้อธิษฐานจิตและปลุกเสกไว้ แถมยังมีฤทธิ์เดชเดชานะ อ่ามีเสน่ห์ในตัวพร้อมแคล้วคลาดปลอดภัยนะ พ้นจากภัยพิบัติการทำอะไรก็ จะพ้นไปหมดอ่ะมีพระสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับไว้สักองค์ครับ แต่ต้องมีศีลห้านะ อ่า คนที่สร้างบุญสร้างกุศล ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะทำบุญทำทาน นะช่วยเหลือพวกนั้นจะมีฤทธิ์ไปในตัว เขาทำให้หวังประโยชน์สิ่งใด เหมือนคนมีฤทธิ์ มีอำนาจมีบารมีนะพระท่านว่านะเพราะว่า นะคนที่ให้ทานอยู่เสมอเนี่ยจะมีฤทธิ์อยู่ในตัว มีบารมีอยู่ในตัว คนที่ทำบุญทำทานสร้างกุศลให้หมูให้หมาให้ เป็ดให้ไก่ช่วยเหลือสังคมดูแลคนยากคนจนอย่างพวกนั้นนะ มีฤทธิ์เดช อยู่ในตัวนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากอะนะ เหมือนพระท่านว่าแหละ ใจใจเรามีใจเมตตาอดอ้อมบดีผ่องใส จิตใจ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็มีฤทธิ์เดชในตัวอยู่แล้ว จิตใจมีเสน่ห์ในตัวนะครับ การสะสมทานนะนะ มีฤทธิ์เดชอยู่ในตัว สะสมบารมีนะครับเหมือนอย่างสมเด็จ นะองค์สมมาพุทธเจ้าท่านสะสมบารมีบำเพ็ญทานมาตลอดจนได้บรรลุ เป็นสมมาสัมพุทธเจ้า นะมีฤทธิ์ มาในตัว บอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจนะน้ำใจเป็นยากายสิทธิ์นะยากายสิทธิ์แปลว่าอะไร ก็มีฤทธิ์ไปในตัวไงกายสิทธิ์สามารถช่วยเหลือได้ ทำอะไรได้จัดการอะไรได้ มีบารมีได้ไม่ต้องกลัวหรอกครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ท่านทำไว้เถอะนะ ถ้าเราทำแล้วหวังผลนะจะไม่มีฤทธิ์เดชเดชาจะไม่มีเอาแล้วมดขึ้นมาแล้วจะกินอีกแล้วนะ ไม่มีฤทธิ์มีฤทธิ์เดชเดชานี่ผสมน้ำอ้อยนะน้ำอ้อยเคี่ยว พระถึงได้ขึ้นมา มิมีฤทธิ์มี อะไรในตัวเลยนะครับไปอะไรไม่ได้นะ คนมีฤทธิ์เดชเดชานี่ สำคัญ นะเพราะว่าทำดีไม่ต้องไปทำอะไร คนไม่เห็นก็ผีเห็น นะผีไม่เห็นก็พระท่านเห็น พระไม่เห็นก็เทวดาเทพเทวาท่านเห็น เทวดาไม่เห็นก็เยาวทูตเห็น เชื่อเถอะนะ ทำไปเถอะครับ คุณงามความดีบุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันเราเอง นะครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อย ไม่ทำแค่ที่กุศลก็เกิดแล้ว ขอให้เราแผ่ตั้งจิตตั้งใจสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ วันนี้พรสงฆ์ก็พูดแต่เรื่องหลัก สร้างคุณงามความดีเนาะ ไม่ได้พูดเรื่องพระสงฆ์อ้าวมดขึ้น มดจะมากินพระองค์นี้แหละ จะไปอยู่กับเขาไงล่ะเอากินเข้าไปกินเข้าไป เนี่ยพระเก่าน้ำอ้อยสมัยก่อนบริสุทธิ์ เนี่ยตอมไม่ยอมออกเลยนะครับท่านจะดูอาท่านถ่ายให้ท่านดูก็ได้ ทำไมมดจะต้องมาตอม เก่าไม่เก่าก็คิดเอาเนี่ย เนี่ยเอานะครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครวันพระเป็นวันสมณะ ทำจิตจิตใจให้เป็นกุศล สร้างคุณงามความดีแผ่เมตตากรวดน้ำให้บรรพบุรุษ ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา รับรองได้ท่าน จะเป็นผู้เจริญนะครับในศีลในธรรม นะครับในธรรมะและจะมีแต่คุณงามความดีตลอดคุ้มครองท่าน คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องกลัวคุ้มครองคนดี นะครับขอให้เราหันมามุ่งมั่งมั่นสร้างคุณงามความดีกันไม่ต้องกลัวนะสร้างช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ นะครับสัตว์ที่ผู้ยากไร้คนผู้ยากไร้รับรองท่าน มีแต่รวย รวยอย่างเดียวนะครับโชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ